สวัสดีครับ พบกับ Japan h e r a c u l i s นะครับ EP นี้นะครับผมจะมานำเสนอด้วงที่มีชื่อว่า Prosopocoilus astacoides reni นะครับ หรือผมจะเรียกสั้นๆว่าด้วงคีม Reni นะครับ ด้วงคีมชนิดนี้พบที่เกาะไหหลำประเทศจีนนะครับ เป็นด้วงคีมที่ค่อนข้างหายากในธรรมชาติ ในธรรมชาติแล้วจะอาศัยอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 18-26 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นด้วงคีมที่มีความคล้ายคลึงกับด้วงคีมแดงของไทย ลักษณะเด่นของด้วงชนิดนี้ตรงขอบปีกจะมีสีเหลืองอมส้ม และลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางตัวจะมีสีดำล้วนทั้งตัวนะครับ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่พบในธรรมชาติตอนนี้คือ 61 มิลลิเมตรนะครับ แต่ในที่เพาะเลี้ยงตอนนี้สามารถทำได้ถึง 68.7 มิลลิเมตรแล้วนะครับ การเพาะพันธุ์ด้วงชนิดนี้นะครับ อยู่ในระดับเดียวกับด้วงคีมแดงของบ้านเรานะครับ คือไม่ได้ยากมากนะครับ โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยงตัวอ่อนของด้วงชนิดนี้จะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสนะครับ โดยอายุตัวอ่อนก็ไม่ได้นานมาก มีอายุประมาณ 4-10 เดือน ก่อนที่จะเป็นดักแด้ให้เราเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใน EP หน้าจะมีตัวอะไรมานำเสนอ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับชอบหรือถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผม